การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกระทรวงมหาดไทยกำลังจะเขย่าหลายตำแหน่งสำคัญ และนี่อาจเป็นสัญญาณของการทวงคืนอำนาจจากค่ายหนึ่งอีกครั้ง หากคุณติดตามข่าวการเมืองไทยมาบ้างคุณคงรู้ว่าการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงมักมาพร้อมกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ซ่อนอยู่แต่มาดูกันว่าในครั้งนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรายละเอียดของการปรับปรุงบุคลากร สิบเก้า รายที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้โดยเน้นให้เข้าใจง่ายสำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือผู้ที่คุ้นเคยแล้วก็ตาม ก่อนอื่นลองคิดดูว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ถึงสำคัญ กระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานที่ดูแลการปกครองท้องถิ่น การพัฒนาชุมชนและการบริหารจังหวัดต่างๆในประเทศไทยถ้าอยากให้ประเทศเดินหน้าได้อย่างราบรื่นบุคลากรระดับสูงเหล่านี้ต้องมีบทบาทสำคัญตัวอย่างเช่นอธิบดีกรมการปกครองมีหน้าที่กำกับดูแลการเลือกตั้งและการบริหารราชการในระดับจังหวัดซึ่งอาจส่งผลต่อความมั่นคงและการพัฒนาท้องถิ่นโดยตรงแล้วตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นคือผู้นำสูงสุดของแต่ละจังหวัดที่ต้องรับผิดชอบในการนำนโยบายมาใช้จริงเช่นการจัดการภัยพิบัติหรือการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้งเพราะการโยกย้ายเหล่านี้ดูเหมือนจะดึงดูดคนจากกลุ่มหรือค่ายทางการเมืองหนึ่งมาเสริมทัพอีกกลุ่มหนึ่ง ข่าวล่าสุดระบุว่าการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยนี้จะถูกเสนอเป็นวาระเพื่อทราบในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ลองมาดูรายชื่อและตำแหน่งใหม่ๆกันอย่างละเอียดเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น โดยเราจะอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยว่าแต่ละตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเพื่อไม่ให้สับสน นายนฤชาโคสาศิวิไล ซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย จะย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรองปลัดเป็นตำแหน่งรองจากปลัดกระทรวงที่ช่วยบริหารงานใหญ่ๆของกระทรวงเช่นการวางแผนนโยบายระดับชาติ นายเชษฐาโมสิกรัตน์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะขึ้นมาเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเช่นกันกรมนี้มีบทบาทสำคัญในการจัดการกับภัยพิบัติธรรมชาติหรือภัยคุกคามต่างๆดังนั้นผู้ดำรงตำแหน่งนี้มักต้องพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินเสมอ นายจุมพจน์วรรณชัยศิริจากรองปลัดกระทรวงมหาดไทย จะไปนั่งอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนี่คือการหมุนเวียนตำแหน่งที่แสดงให้เห็นการปรับสมดุลภายในกระทรวงเพื่อให้งานบริหารภัยพิบัติเป็นไปอย่างต่อเนื่อง นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรอธิบดีกรมการปกครองจะถูกลดขั้นไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยผู้ตรวจราชการคือตำแหน่งที่เน้นการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพงานราชการในระดับต่างๆซึ่งอาจเป็นการเปลี่ยนบทบาทจากผู้บริหารไปสู่ผู้ตรวจสอบ นายพรพจน์ เพ็ญพาสรองปลัดกระทรวงมหาดไทย จะขึ้นมาเป็นอธิบดีกรมการปกครองนี่คือจุดเด่นของข่าวนี้เพราะกรมการปกครองเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารท้องถิ่นและการแต่งตั้งคนใหม่ ที่นี่อาจส่งสัญญาณถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางในการดูแลการเลือกตั้งหรือการปกครอง นายสุรศักดิ์อักษรกุล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ก็จะไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย กรมพัฒนาชุมชนมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในชนบทดังนั้นการเปลี่ยนตำแหน่งนี้อาจกระทบต่อโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับชีวิตประชาชน นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการจะกลับไปเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน การหมุนเวียนเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าประสบการณ์จากจังหวัดใหญ่ๆ อย่างสมุทรปราการสามารถนำมาปรับใช้ในระดับกรมได้ดี ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จะไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเล็กๆแบบนี้มักต้องการผู้นำที่แข็งแกร่งในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการส่งคนจากกรมส่งเสริมอาจเป็นการนำความรู้ด้านการปกครองมาปรับใช้ นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์จะขึ้นมาเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมนี้ช่วยสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่นอบต.หรือเทศบาล ซึ่งเป็นรากฐานของการบริหารประเทศ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์จะย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเมืองใหญ่ๆ อย่างสมุทรปราการต้องการผู้ว่าราชการที่มีทักษะในการจัดการปัญหาเมืองเช่น การจราจร หรือสิ่งแวดล้อม นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจะไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดเหล่านี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือการเปลี่ยนผู้ว่าราชการอาจส่งผลต่อการพัฒนาในภูมิภาคนั้น นายณรงค์เทพเสนาผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย จะขึ้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีอุบลราชธานีเป็นจังหวัดใหญ่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและผู้ว่าราชการต้องเอาใจใส่ทั้งการท่องเที่ยวและการเกษตร นายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย จะไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดประวัติศาสตร์นี้ต้องการผู้นำที่รักษามรดกวัฒนธรรมพร้อมพัฒนาเศรษฐกิจสมัยใหม่ นายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย จะนั่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจังหวัดริมแม่น้ำโขงนี้มุ่งเน้นการค้าและการท่องเที่ยวข้ามแดน นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์การหมุนเวียนนี้ช่วยให้ประสบการณ์จากภาคเหนือถูกนำไปใช้ในภาคกลาง นายรัฐพลนรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจะไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดท่องเที่ยวสำคัญเหล่านี้ต้องการผู้นำที่เชี่ยวชาญในการจัดการนักท่องเที่ยวและวัฒนธรรม นายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จะลดตำแหน่งไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยการเปลี่ยนเช่นนี้อาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทใหม่ในการตรวจสอบ นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็จะไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเช่นกันสงขลาเป็นจังหวัดชายแดนใต้ที่มีความซับซ้อนด้านความมั่นคง นายธีรุตสุภวิบูลย์ผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี จะย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจังหวัดเหล่านี้มีบทบาทในการเชื่อมโยงภาคใต้กับประเทศเพื่อนบ้าน และนี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งบางคนอาจมองว่าการโยกย้ายเหล่านี้เป็นการเสริมกำลังให้ค่ายน้ำเงินหรือกลุ่มหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมกับการเมืองในอนาคตในขณะที่อีกฝ่ายอาจเห็นว่าเป็นการปรับปรุงเพื่อประสิทธิภาพ แต่จริงๆแล้วการตัดสินใจเช่นนี้มักผสมผสานระหว่างความสามารถส่วนบุคคลกับปัจจัยทางการเมืองเสมอคุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความโปร่งใสและพัฒนาการที่ดีขึ้นหรืออาจเป็นการหมุนเวียนอำนาจเพื่อผลประโยชน์บางกลุ่มและที่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามผลกระทบในระยะยาวต่อประชาชนทั่วไปเช่นการ บริหารจังหวัดต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างไรแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับความเคลื่อนไหวนี้